เคยไหมที่รู้สึกว่าเวลาที่มีอยู่มันไม่เคยพอ เรื่องมันมีอยู่ว่า มีชาวนาคนหนึ่งอาศัยอยู่คนเดียวเหงาเหงาๆเพื่อนคู่ใจของเขามีเพียงไก่ตัวเมีย ชื่อจำปาเท่านั้นเอง จำปาจะออกไข่ให้เขาทุกวัน แต่ชาวนาก็เอาแต่คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แค่กิน แต่ไอ้พรุ่งนี้ที่ว่ามันก็ไม่เคยมาถึงสักที จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งจำปาเงียบสนิท ไม่มีเสียงร้องกุ๊กกุ๊กไม่มีแม้แต่การขยับตัว ชาวนายกมันขึ้นมาดู ปรากฏว่าจำปาได้จากไปแล้ว เหลือทิ้งไว้เพียงไข่หนึ่งฟองในมือ และความรู้สึกผิดมหันต์ในใจ ถ้าวันนั้นฉันได้นั่งกินไข่กับมัน ได้คุยกับมันสักหน่อย ก็คงดี เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางทีสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามองข้ามไป อาจมีความหมายมากกว่าที่เราคิดก็ได้นะ จริงไหมที่บางครั้งเราก็มัวแต่ยุ่ง จนลืมที่จะใส่ใจคนที่เรารัก โดยเฉพาะแม่ ถ้าคุณรักแม่ไม่ต้องรอให้สายเกินไปนะครับ รีบโทรหาแม่เลย เพราะบางทีการได้ยินเสียงของคนที่เรารัก ก็เป็นยาวิเศษที่ดีที่สุดแล้ว แล้วคุณล่ะ เคยมีโมเมนต์แบบนี้ไหม คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ